สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะครับ ฝากสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ วันนี้มาชมครับรถวิ่งปลานะครับวันนี้รถวิ่งปลานะครับ นี่ครับรถวิ่งปลานะครับ วันนี้แวะมาจัดกระทะนะครับ วันนี้วิ่งมาจัดกระทะ กระทะปั๊มเพลาลอยนะครับ กระทะปั๊มเพลาลอยใบละ 1,000 บาทนะครับขอบ14กระทะปั๊มเพลาลอยใบละ 1,000 บาทนะครับ วันนี้มาจัดนะครับ นี่ครับ น้องโอ๊ตแพรปลานะครับปึ๊บเนี่ย14ล้อตะเก่งนะครับ นี่ครับผม ล้อหน้านี้เน้นการใช้งานนะครับล้อหน้ารถวิ่งแพไปเป็นลูกค้าประจำนะครับ นี่เน้นวิ่งใช้งานจริงๆครับคันนี้ครับ เป็นกระทะ ตัดต่อใหม่นะครับ เพื่อเอาให้ออกออฟนอกนะครับ เป็นกระทะขอบ15 215 70 15นะครับนี่ครับ นะครับเน้นการใช้งานนะครับ นี่ครับผม วันนี้มาจัดเบาๆครับ ไม่ได้มาจัดล้อแม็กเพลาลอยนะครับ มาจัดล้อกระทะนะครับล้อกระทะเหล็ก นะครับ เพื่อไปทำยางอะไหล่นะครับเพิ่งวางเพลามานะครับ แต่ก็เป็นลูกค้าประจำกันนี่ครับ สวัสดีครับเสี่ย สวัสดีครับแน่ นี่ครับรอครับ นี่มาจากไหนครับพี่
มาจากปราจีนครับ
มาจากปราจีนนะ
วัดทางปราจีนบุรี
อ๋อมาจากปราจีนนะครับ นี่ลูกค้าปราจีนนะครับ เป็นลูกค้าประจำกันนะครับ มาจัดล้อกระทะเหล็กนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กระทะ นี่ครับ กระทะตัวนี้เลยครับ กระทะ L นะครับ L 6รู133นะครับ ขอบ14นะครับ นี่ครับ นี่ไอโก้หันหน่อยสวัสดีโก้มา นี่ครับ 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 ใบละ 1,000 บาทนะครับ กระทะ L นะครับ นี่ครับ กระทะ L ใบละ 1,000 บาทนะครับ สวยๆกันเลยนะฮะยางตอนนี้แล้วก็ยาง XCD เราก็ใกล้จะหมดอีกแล้วนะครับ นี่ครับ ทั้งสองสาขาใกล้จะหมดทั้งสองสาขานะครับ225 75 14นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 3,300 บาทนะครับ225 75 15อยู่ที่ 3,700 บาทนะครับ ตอนนี้ครับ ราคาอาจจะมีการขยับนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะขยับขึ้นตอนไหนนะครับ อาจจะมีขยับขึ้นเล็กน้อยนะครับ ในประมาณกลางเดือนนะครับ คนไหนที่ยังไม่ใส่รีบมาใส่เลยนะครับ นี่ครับของเราเหลือแค่นี้เองนะครับเหลือ ไม่ถึง100นะครับตอนนี้นะครับเหลือไม่ถึง100นะครับรีบๆมาใส่กันเลยนะครับ2 3 5 4 5 18คู่หนึ่ง5,000 บาทนะครับใส่ถ่วงเนียนๆนะครับตัวนี้นะครับใส่ถ่วงกันเนียนๆเลย นี่ แล้วก็2 1 5 5 5 17นะครับ 3,800 บาทใส่ถ่วงเนียนๆครับเปลี่ยนจุ๊บสองเปลี่ยนจุ๊บให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับสนใจทักมาเลยครับ เดี๋ยววันนี้จะไปดูแม็กกันล้อแม็ก เมื่อวานล้อแม็กออกไปเยอะนะครับ นี่ครับ ป๋าดิดนะครับนี่ป๋าดิด <laughs> ต้องดูครับ โทษนะครับ เรียบร้อย ใกล้เรียบร้อยนะครับนี่ครับ ในรถมีเด็กนะครับป๋าดิดครับ รถวิ่งปลามาจากปราจีนนะครับคันนี้ครับ นี่ครับ ไม่ได้ส่งเสียอย่าเสือกสงสัยนะครับดูอ่านนะครับ <laughs> เป็นไงแจ๋วๆเลยครับ ป๋าเอ็มออนิวนี่ครับ ไม่รวยพูดยากนะครับป๋าเอ็มออนิวนะครับนี่ ทีมงานนะ ทีมงานน้ำทะลักนะครับ เดี๋ยวให้ดูไปก่อนพอดีเสียงข้างในมันดังนะครับผมเลยออกมาก่อน ปั๊มลมมันดัง เดี๋ยววันนี้เราจะมา ดูล้อแม็กกัน อันนี้เป็นที่เราจะส่งให้ลูกค้านะครับนี่ครับเราจะส่งให้ลูกค้านะครับล้อแม็กที่เราจะส่งให้ลูกค้านะครับ วันนี้นะครับ ล้อทั้งกระทะเหล็กทั้ง ล้อกระทะเหล็กแล้วก็นี่ ล้อแม็กนะครับ อันนี้เป็นล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กนะครับนี่ครับผมจัดให้ดูกันง่ายๆเลยนะครับตัวนี้ครับ Isuzu 2020 ลงมาใส่ได้เลยนะครับตั้งแต่ 2020 19 ใส่ได้หมดนะครับเอานี่นี่ครับขอบ15นะครับเพลาเดิมนะครับ ตอนนี้เป็น15เพลาเดิมนะครับนี่ครับสี HD ครับตอนนี้สี HD XL1 นะครับ15ครับ นี่ก็ XL1 นะครับขอบ15เหมือนกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย นี่ครับนี่ก็ XL1 นะครับสีน้ำตาลทองนะครับสายไม่ล้นนะครับตอนนี้ครับสายไม่ค่อยล้นนะครับนี่ดูกันเลย ไม่ค่อยล้นนะครับตอนนี้นะครับคู่ละ10,000 บาทนะครับนี่ครับ นี่แล้วก็มีนี่ XL4 XL4 เป็นล้อ15นะครับ ตอนนี้สีน้ำตาลทองกับสีดำหมดนะครับมาพรุ่งนี้นะครับ สีน้ำตาลทองกับสีดำเวลหมดนะครับเมื่อวานขายไปหมดเลยนะครับเมื่อวาน14วงนะครับเมื่อวานขายเกลี้ยงเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็มาเลยนี่ครับ เรามาดูกันต่อ เป็นของนี่ครับตัวนี้เป็นขอบ14ตัวนี้เป็นขอบ14นะครับขอบ14 XL2 นะครับขอบ14 XL2 6รูนะครับวันนี้ผมจะจับเป็นหมวดให้ดูเลยนี่ครับขอบ14 XL2 นะครับ6รูเพลาเดิมนะครับนี่ครับมีแค่นี้นะครับ เหลือ3ลายนะครับตอนนี้เหลือ3ลายนะครับสีบอลหมดนะครับ เหลือแค่นี้นะครับนี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ XL2 นะครับ นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้เป็น มาดูกันต่อแล้วก็มาดูกันต่อเลยตอนนี้เป็นของ15นะครับตอนนี้เป็นของ15 XL4 นะครับ15 XL4 มี2สีนะครับ มี2ลายนะครับขอบ15มี2ลายนะครับตอนนี้มี2ลายนะครับนี่ครับ นี่สีน้ำตาลทองกับสีดำขอบเงานะครับ นี่ครับเหลือ2สีนะครับ แล้วก็มาดูเรามาดูกันขอบเรามาดูด้านของขอบ14ขอบ14มีนี่ครับ ตอนนี้ที่เหลือนะครับ นี่14ครับ นี่14 14มี5รูเวลนะครับ XL2 นะครับแล้วก็ XL1 นะครับมี2ลายนะครับตัวนี้นะครับนี่ X 2ลายนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเพลาเดิมนะครับ5รูเพลาเดิมนะครับ ใส่ตัว วีโก้ตัวที่มีโป่งเยอะๆตัว Z นะครับนี่ครับตัวนี้ครับเนี่ยตัว Z ครับใส่ล้นแน่นอนครับขอบ14ครับสำหรับคนที่ไม่อยากใส่ขอบ15นะครับ ตอนนี้ครับ สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เรามาต่อเลย มาดูของเพลาลอย ฮีโร่นะครับฮีโร่ขนาด 7.5 นะครับตัวนี้ครับฮีโร่ขนาด 7.5 นะครับ สีบอลนะครับนี่ครับ ฮีโร่ขอบ14นะครับขนาด 7.5 นี่สวยๆเลยครับ นี่ครับเพลาลอยครับอันนี้เป็น XL2 นะครับ XL2 XL2 ตัวนี้ offset -65 นะครับ offset -65 นี่ครับ XL2 -65 นี่ครับ เพลาลอยนะครับสำหรับเพลา30นะครับตัวนี้นะครับ ใส่ล้นแน่นอนครับ ตอนนี้มาพบกับ XL1 ต่อเลย XL1 ตัวนี้มีครบทั้งหมด3สีนะครับแต่พื้นที่ไม่พอวางนะครับจะมีทั้งหมดสี HD สี D ก็คือสีดำๆน้ำเงินน้ำเงินหน่อย แล้วก็สีครับยอดนิยมครับ2สียอดนิยมครับแล้วก็สี HD HD คนใส่ยอดวิวดูเยอะนะครับ สวยครับพอใส่ไปแล้วสวยนะครับแล้วมาพบกับดำเวลนะครับตัวนี้เวลนะครับเวล15นะครับ XL3 นะครับตัวนี้เพลา30ที่ไม่ชอบล้นนะครับใส่ได้เลยนะครับ ไม่ใช่เพลา32นะครับขอโทษทีนะครับเพลา32นะครับที่ชอบล้นน้อยๆก็จะเป็นตัวนี้นะครับ XL3 นะครับ ล้นน้อยสุดนะครับออฟลบ40นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นฮีโร่นะครับ ฮีโร่ขอบ14นะครับ นี่ครับฮีโร่ขอบ14นะครับ สวยๆแล้วครับฮีโร่นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ก็เป็นฮีโร่นะครับ ฮีโร่14เช่นกันนะครับ ฮีโร่14เรามีฮีโร่ครบ3ตัวเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปคุยกับลูกค้าก่อน ยังไงพี่ถามพี่ก็ด้วย พี่ขาดอะไรปะ ฮะ เขามีอะไรบ้าง อ๋อขอบ14ไม่ใช่เหรอ14พันเดียวพันเดียวพอ RE 30นะครับ ครับผมขอบคุณครับ
ผมกลับก่อนไปวิ่งงานต่อ
ครับผม ตอนนี้เป็น RE 30 RE 30นะครับมาเลยครับเข้ามาแล้วครับตอนนี้มาโปร 10,000 บาทนะครับเข้ามาได้เลย นี่ครับ คู่ละ 10,000นะครับพร้อมยางนะครับนี่ครับ แล้วก็เป็น TE 37สีบอลคู่ละ 9,900 ครับ นี่ครับ TE 37สีบอลคู่ละ 9,900 พร้อมยางนะครับ 9,900 พร้อมยาง แล้วก็ E band นะครับ E band คู่ละ 10,000 นะครับ 11,000 นะครับตัวนี้ครับ E band 11,000 นะครับ 8.5 ใส่รีโวนะครับ แล้วก็นี่มือ2นะครับมีมือ2นะครับถูกๆครับสนใจเข้ามาเลยครับ RX ของงาน LENSO นะครับ RX 7 RX 7นะครับ RX 7นะครับ ขนาด8นิ้ว6รูนะครับสนใจทักเข้ามาเลย นะครับ โอเคเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวขยับตัวขอดูขอบ17ตัวนั้นหน่อย เคลียร์ตรงนี้ออกให้หมดเลยเดี๋ยวไปดูกันครับ เนี่ยเคลียร์เงี้ยออกให้หมดไปตั้งแผงฝั่งโน้นครับตอนนี้ เมื่อวานลกๆหน่อยนะครับ มาดู17 6รู17 6รูเวลนะครับตัวนี้ครับ17 6รูเวลนี่ที่ใครถามหานะครับ17 6รูเวล8นิ้วนะครับ8นิ้วครึ่งนะครับมานะครับชุดละ 9,900 นะครับพร้อมยางนะครับตัวนี้เลย 9,900 บาทพร้อมยางนะครับ RP 15 RP 15มีครับเพลาลอยมีครับ นี่ครับ ตอนนี้ 12,000นะครับพร้อมยางนะครับจุบด้วยนะครับ 12,000 บาทนะครับ แล้วก็นี่ เขากวางนะครับเขากวาง 11,000 บาทนะครับสนใจทักมาเลย 11,000 บาทนะครับพร้อมยางนะครับ คู่ละ 11,000 บาทนะครับ นี่ครับ 9,900 ครับมาเลยครับนี่ครับ TE 37 9,900 บาทนะครับนี่มาเลยสนใจทักมาเลยครับ พร้อมยางนะครับ อันนี้เป็นแม็กล้อหน้าที่ไว้รองรับนะครับนี่ครับคู่ละ 10,000 10,000นะครับพร้อมยางนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับงานสวยๆครับ RPF1 นะครับขอบ18นะครับคู่ละ 10,000 บาทพร้อมยางนะครับ ใส่ถ่วงเป็นจุ๊บให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้แม็กของเราก็คือ XL4 นะครับ XL4 กำลังจะเข้ามานะครับ XL4 เปิดบินไปแล้วนะครับกำลังจะเข้ามาส่งนะครับเมื่อวานขายหมดนะครับเมื่อวาน ลูกค้ามาไกลๆกันทั้งนั้นเลยนะครับเข้ามาใส่กัน หมดเกลี้ยงนะครับไม่เหลือเลย นี่ครับตอนนี้ของเราก็เหลือในสต็อกไม่เยอะนะครับเหลือยังไม่ได้เก็บของนะครับเมื่อวาน วุ่นมากครับ นี่ครับ อันนี้255 50 255 55นะครับ18นะครับเราก็มีนะครับสำหรับยีราฟแคะนะครับสนใจทักเข้ามาเลยนะครับ นี่ครับล้อเหลือไม่มากครับเดี๋ยวเราจะทำการขยับขยายใหม่นะครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับ จะการทำการขยับขยายใหม่นะครับจัดใหม่อีกรอบนะครับ สำหรับล้อบรรทุกนะครับล้อบรรทุกเรามีทุกลายนะครับทุกตัวนะครับบางทีเราอาจไม่ได้วางโชว์ที่หน้าร้านนะครับพอดีชั้นวางไม่มามันพื้นที่มันไม่พอนะครับพื้นที่ไม่พอวางนะครับนี่ครับล้อบรรทุกที่วางอยู่เป็นล้อบรรทุกเพลาเดิมเพลาลอยทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับล้อบรรทุกเพลาเดิมเพลาลอยทั้งหมดนะครับนี่ครับ ของเรามีทุกลายนะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ช้าๆเลยนะครับให้ดูแบบช้าๆเลยครับ นี่ครับ RE 30ไม่เอายางมาเลยครับ ชุดละ 6,000 ครับมาเลยครับ 6,000 พอครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ผ้าปัดน้ำฝนจากแบรนด์ประเทศเยอรมันแล้วก็มีนะครับปัดดีแน่นอนครับลูกยางทนนะครับตัวนี้ครับนี่ครับแบรนด์จากเยอรมันเลยนะครับทนจริงครับไม่ต้องกลัวครับใบปัดน้ำฝนครับ ผมกล้าการันตีว่าดีกว่าของจีนแน่นอนเพราะผมใช้อยู่นะครับใช้กับรถทั้งหมด ที่บ้านนะครับรถที่บ้านใช้กันอยู่นะครับ ลองเองนะครับ แล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับล้อตะเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับราคายางปรับขึ้นโดย ตามที่บริษัทตั้งมาให้นะครับ เราก็จะปรับขึ้นปรับลงโดยอัตโนมัติแต่เราก็ยัง คงความถูกให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับล้อตะเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับ 081นะครับ9191976นะครับเบอร์ผมโดยตรงเลยนะครับ ทั้ง2สาขาติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะครับ นี่ครับไอ้ล้อแม็กล้อกระทะที่กองอยู่ข้างหน้านะครับรอจะส่งให้ลูกค้านะครับ รอจะส่งให้ลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กบรรทุกเพลาเดิมเพลาลอยนะครับไม่ว่าจะซื้อแยก วงเดียว2วง ที่ร้านเราขายหมดนะครับ แล้วก็แม้กระทั่งน็อตนะครับล้อน็อตล้อเรามีเก็บมากที่สุดกล้าพูดได้เลยครับ น็อตล้อเพลาลอยบรรทุกเพลาลอยติดแม็ก LENSO ล้อตะเก่งเก็บมากที่สุดในประเทศไทยครับเข้ามาดูได้เลยครับ ผมเก็บไว้ 20,000 กว่าตัวนะครับ เก็บมากที่สุดนะครับคนไหนขาดทักเข้ามาเลยนะครับน็อตล้อบรรทุกเพลาลอยนะครับ เรามีจัดส่งด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณ ครับ